น้องสาวผมครับในเรื่อง ให้มึงหยุดนะ มึงจะไปไหน
ทำไมวะ
มึงไปไม่ได้ หยุดเดียว
อ๋อ
ตื่นเช้าทุกทีมึงก็ดีแต่เที่ยวแต่งตัว หวาดเสียวลึกซึ้ง
เรื่องของกู
กลางวันทั้งวันกลางคืนยันสว่าง
ชอบ
แม่ใครชวนอีกครั้งเป็นไม่ขัด
แล้วมา
ออกจากงานวิกก็ต้องเป็นงานวัด
อยู่แล้ว
เรื่องเที่ยวมึงถนัดเป็นที่หนึ่ง
กูไป
ชอบแต่งตัวกรีดเดินกรีดกราดแม่ไม่มีมารยาทผู้หญิง
ชอบ
แล้วเมื่อดีนกกระเต้นที่ชอบไปเต้นสติงละแม่ตะลิดติดชิงติดชึ่งดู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 มา
กูชอบไปเต้นเว้ยตรงไหนมีสตริงกูก็ไป
แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนและสวย อย่างเธอยิ้ม เมื่อลองชิมยิ้มได้ไหม เสือรุ่นนี้น่าจะเสือเหี่ยว
อุ้ยปากดีนะนะมึงอ่ะ ใครจะเสือแต่งอย่างมึงล่ะ
เหนื่อย
เป็นไงล่ะพอแต่งนี่ไงมันถึงได้เหนื่อยนี่ไง
แต่งตัวเสาแม่ใส่กออกนุ่งกระโปรงเลยกกขาอ่อน
ทำไม
แต่งโป๊ไม่อันให้พ่อคนนั้นมาอ้อนเดี๋ยวมึงจะเดือดร้อนทะลึง
อ้าว ปากดีนะมึง
ดูการแต่งตัวละแม้มันอยู่ในตามึงจะถูกเขาฆ่า ข่มขืนละ
สนเหรอ
ผู้หญิงยังอายพวกผู้ชายนั่งอื่นนั่งกำแท่งปืนแข็งปึง
อย่าปาก
ถ้าอีกข้างเป่าแตกออกมาแหวกหน้าต่าง
ทำไม
เดี๋ยวตากล้องจะลุกตั้งเป่าตึง
บ้ามึงบ้าไปใหญ่อะ ทุเรศ
อีค้าง
มีอะไร
นี่มึงจะไปไหน
กูกำลังจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวพี่ไม่ว่าอะไรดอกกวาดบ้านถูบ้านหุงข้าวให้แม่หรือยัง
ก็คอยทำแล้วไปแหกตาดูเองสิ
อีค้าง
อะไร
นี่กูพี่มึงได้ค้ามเนี่ย
ก็พี่กูไม่ใช่พ่อกูอะทำไมอะ
กูถามว่าทำงานบ้านให้แม่คอยหรือยัง
อ้าวก็ยังคอยทำอยู่หน้าหลังบ้านนึงไปหาตาดูสิน่ะเออกูพูดผิดตรงไหนอะกูก็บอกว่าคอยทำอยู่หลังบ้านน่ะ
มึงเนี่ยเรียกแม่จิกหัวจิกกระบาลอีค้างมึงรู้ไหมเนี่ยนรกจะกินหัวมึง
กู กูจิกหัวกระบาลแม่ตรงไหนวะ
ถึงว่าแม่มึงถึงหนีไปอยู่โคราชอย่างนี้ละมั้ง
ช่วยไม่ได้
อีค้าง
กูมีแม่มาแล้ว
อ๋อแม่มึงที่ขายไส้กรอกที่หน้าวัดคลองคางใช่ไหม
ใช่แล้วแม่กูแม่รองพ่อกูพ่อแหน่งว่ะ
แม่ไม่รู้ตัวซะแล้ว อีนี่จ้องเล่นผัวแม่นะ
อุ้ยเช็คมึงนี่นะปากดีซะแล้วไอ้ชิด
ล้อเล่นนะแม่นะ
หืมมึงถอยกูไปเลย
อีกครั้ง
กูจะไปเที่ยว
ถ้าวันนี้มึงไม่ทำงานบ้านมึงกูเห็นดีกัน
ได้กูก็อยากเห็นดีเหมือนกันแหละ มึงน่ะเปรียบเหมือนโคโถพี่คลามบอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกข้าง
ย อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่กูพี่มึงนะ
ก็พี่ไม่ใช่พ่อ
แล้วมึงมึงมาด่ากูโง่เหมือนโคเหมือนควายอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
แล้วทำไมกูจะด่าไม่ได้อ่ะ
ร้องให้มันดีๆ
มึงเปรียบมันโคโถพี่ไอ้คลามอย่าเสือกมาตามตักเตือน สกุลมึงเหลือคือมาขี่เรือนอย่าเสือกมาเตือนนะไอ้ตึง กูเมียผัวคัน ไม่คงมึงจะเกาะชายกระโปรงอีกข้างวางพึ่งลมไป อาศัยบ้างฟังกูสอนสั่งให้ซึ้ง กูขี่กาเล่นเล่นเล่นเบิร์ดเบิร์ด
เดี๋ยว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 แม่เหลือนะลูกแม่เหลือเขาขี่รถอย่างนี้ยังไงขี่ทำไมต้องไปล่อนข้างล่างด้วย
ก็ก็ก็เขาไม่ขี่แบบกูไงกูคนเพิ่งรวยใหม่อันนี้เขารวยนานแล้วกูรวยใหม่กูก็ต้องแบนแบน
อ๋อ โอ้โหมันต้องล่อนข้างล่างเลยใช่ไหม
กูขี่กาเล่นเล่นเล่น กูนั่งรถเบนซ์แสนสบายส่วนมึงน่ะนั่งขี่หลังควายอย่าอวดลวดลายทะลึงกูกินกุ้งรอยละหอยหลอดส่วนมึงแค่ยอดตำลึง
อีกครั้ง
ทำไม ไม่จริงเหรอวะ
จะด่ามึงเท่าไหร่มึงก็ไม่สลดมึงต้องกินยาลดตอแหล
ว้ายไอ้ชิ้นมันมีขายยังไงยาลดตอแหล
แม่จำลองเขาขายอยู่เนี่ย
แม่กูขายแต่ไส้กรอก แม่ก็ไม่ได้ขายยา ขายยาลดตอแหลไม่ตรงไหนไม่มีขายล่ะ
ถ้าสวยอย่างนวลน้องรวยเงินทองแน่ๆจึงเอ่ยกระแสหวานซึ้ง
เออ ทำไม
บ้านช่องมึงไม่ปัดมึงชอบผัดแต่แป้ง
เหลืองกู
หม้อข้าวหม้อแกงมึงไม่ไกล
ทำไม
ผ้านุ่งหลายหนกูยังขนซักให้
ว้าย เหลืองของมึง
เยี่ยวรถหมกไว้เหม็นหึง
เรื่องของมึง
ฟูกเมาะเบาะหมอนที่นอนก็ไม่มึงก็ไม่สนใจหยิบจับ ผ้าเปียกผ้าเอือผ้าชื้นผ้าอับแล้วมึงไม่ตากแล้วมึงไม่พับไม่พึง
โอ้ยแค่นี้ต้องสะกิดด้วย
จะขี่กาแลนเที่ยวแลนเล
ทำไม
จะขับรถเป็นบาบอ
แล้วทำไม
รถชนมึงตายมึงจะได้ขี่ต่อ
ทำไมวะ
สุดท้ายรถปอเต็กตึง
มึงอย่ามาปากดี
เขาถีบมึงเล่นลงจากกาแลนเมื่อไหร่
ทำไมวะ
รถอีแตนเขายังไม่ รับมึง
ปากดีซะแล้วมึงอะ
แต่ลองเดียวกูเลยอีกครั้งอีกครั้ง
แม่ แม่